สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันเสาร์นะคะ มีนา Channel พาเพื่อนๆมาพบกับต้นพวงครามดอกสวยค่ะ เพื่อนๆดูสิคะ ดอกน้องสวยงามมากเลยนะคะ มีลักษณะดอกอะค่ะ เป็น2ชนิดในดอกเดียวกันเลยค่ะ มีทั้งม่วงเข้มแล้วก็ม่วงอ่อน แถมลักษณะดอกก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ เหมือนกับซื้อต้นไม้1ต้นแล้วได้ดอกไม้2ดอกเลยนะคะ2ชนิดค่ะไม่ใช่2ดอกนะคะ เพราะว่าน้องอะค่ะจะออกดอกเป็นพวงแบบนี้เลยนะคะ น้องมีชื่อว่าต้นพวงครามนั่นเองนะคะ ดอกค่ะจะออกตามซอกใบนะคะ เป็นช่อแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ช่อใหม่ๆอะค่ะเขาก็จะเป็นสี ออกครามแบบนี้เลยค่ะ จากสีครามใช่ไหมคะ ก็จะเริ่มออกมาเป็นสี ม่วงอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีตุ่มๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะตุ่มๆเนี่ยเนาะก็จะกลายเป็นดอกสีม่วงเข้มแบบนี้เลยค่ะ พวงครามก็เลี้ยงไม่ยากนะคะมีนา Channel ศึกษามานะคะแล้วก็ไปได้ดอกน้องมาต้นน้องมานะคะ ถ้าต้นไซส์ขนาดนี้ราคาก็จะไม่แพงมากนะคะเพื่อนๆไซส์นี้อยู่ที่ประมาณ100 เซนติเมตรได้นะคะ ราคาที่มีนา Channel ได้มานะคะ ก็200 บาทนะคะ จริงๆน้องเนี่ยสามารถปลูกในกระถางได้นะคะ ด้วยความที่มีนา Channel มีพื้นที่จำกัดนะคะ ก็โดยมากจะปลูกในกระถางค่ะ แต่ถ้า ใครที่เขาปลูกลงดินนะคะ คือต้นเขาจะแบบเจริญเติบโตได้งอกงามมากเลย เพราะเขาเป็นไม้เลื้อยนะคะ แต่ค่ะอย่างที่บอกนะคะ ไม้เลื้อยเนี่ยค่ะ เราก็สามารถตัดแต่งทรงพุ่มได้นะคะ นี่ค่ะ ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆเขาออกดอกทั้งปีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่น่ารักเลยเนาะเพิ่งได้มาค่ะ ข้างหลังก็จะมีแมวเหมียวของบ้านเรานะคะ ก็คือเจ้านายน้อยของเราเองนะคะ คุณ4นะคะ ที่บ้านมีลูกแมวทั้งหมด6ตัวนะคะ คุณ1ถึงคุณ6เลยค่ะนะคะ ตั้งชื่อกันง่ายๆเลยนะคะ แต่ละตัวนะคะ แต่ละท่านเนี่ยค่ะก็ชอบมาชมสวนต้นไม้นะคะ มานั่งมานอนมาเล่นมากระโดดนะคะ มา ช่วยปลูกต้นไม้นะคะ ช่วย ใส่ปุ๋ยต้นไม้นะคะ บางทีมาฉี่บ้างมาอึบ้างนะคะ เป็นบางทีตามใจของท่านๆเลยนะคะ มีอีกท่านหนึ่งมาแล้วนะคะ นี่ค่ะคุณ6นะคะ คุณ6ของเราเองนะคะ น้องสุดท้องนะคะ คุณ6หันหน้ามาสิลูก คุณ6คะ เงี้ยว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  นี่นะคะ วิธีการเรียกคุณท่านของเรานะคะทาสแมวก็จะรู้นะคะ จะใช้เสียงสองค่ะเพื่อนๆ คุณ6คะ คุณหกเหนียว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 คุณหกกำลังมองนกอยู่นะคะเพื่อนๆ ค่ะนอกเรื่องไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆค่ะ พวงครามปลูกไม่ยากนะคะ ชอบแดดชอบน้ำค่ะเพื่อนๆค่ะ คือต้นไม้อะค่ะ ถ้าจะปลูก ในบ้านเราอะค่ะ ยิ่งชอบแดดยิ่งดีเลยนะคะ เราเอาไว้กลางแดดนะคะ แล้วก็รดน้ำน้องเขาทุกวันนะคะ เท่านี้เองค่ะ ดอกเขาก็จะมีดอกสวยงามให้เราดูนะคะ แล้วก็ช่อดอกอะค่ะ เขาก็จะออกมาตามใบอ่อนๆ เห็นไหมคะ ใบอ่อนน้องก็เริ่มโตมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะมีช่อดอกออกตามนี้นะคะ ตอนนี้ที่เราเห็นก็จะมี 1 ช่อนะคะ 2 ช่อ 3 ช่อ 4 ช่อ 5 ช่อนะคะ 6 ช่อค่ะ เท่าที่เห็นตอนนี้นะคะ มี 6 ช่อแล้วค่ะ ต้นก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นต้นไม้น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่ปลูกไม่ยากนะคะ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ ฝากขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องมีนา Channel ด้วยนะคะ หามาปลูกกันนะคะเพื่อนๆ น่ารักมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ